โอ้โห ปลาช่อนนะครับดูดิ เอาอยู่นะลุง จับเลยจับ ไม่ครับ ยังไม่น่าจะยังไม่โดนเบ็ดนะครับ นั่น ดูนะครับทีนี้ หมายสวยมากนะครับข้างทางแต่ว่ามีรอยตีเยอะเหลือเกินครับ ก็อย่างว่าครับหมายมหาชน จังหวะใครดี ก็ไปนะครับลองดูครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว นะนั่น โดนไม้ น้ำไม่เยอะนะครับ น่าโดนบ้าง กันแล้ว โอ้ย เสียดายจังเลย ไม่ครับ ยังไม่น่าจะยังไม่โดนเบ็ดนะครับ นั่น น่าจะยังไม่โดนเบ็ดนะครับ นั่น ดูบนรถทีนี้ รอบแรกไม่โดนเบ็ดนะครับ รอบนี้เต็มเต็ม หมายข้างทางนะครับผม กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ ก็คือวันนี้ขับรถ หาหมายน้ำท่วมนะครับไม่เจอเลยครับผม พอดีครับ มาเรื่อยๆครับมาเจอหมายข้างทางนะครับผมกำลัง ลอกใหม่นะครับ น่าจะลอกได้เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยลองเช็คหมายดูนะครับได้เรื่องครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับกับหมายข้างทางแบบนี้ก็ได้ผลนะครับผมลองตีดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับเป็นหนึ่งหนามเตยครับ ไป ครับผมเดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนรอกก่อนนะครับ ดูเหมือนน็อตไม่แน่นครับผมถอดล้างแล้วทีนี้ คันน็อตตัวไหนไม่แน่นหน้าตัวนี้หรือเปล่าอ๋อตัวนี้ครับ ขันไม่แน่นแน่เลย โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนใช้รอกอีกตัวครับ ไม่ได้เอา ที่ขันมาด้วยนะครับที่ประแจขันน็อตไม่ได้เอามาด้วยครับ ลอง เดี๋ยวลองใช้ อันทะเลนะครับ ใช้ตัวนี้ดีกว่า กรรไกรอยู่ไหน อ๋อ ตัดเลย ฉีกครับมา อันทะเลไป อ๋อ หมายสวยมากนะครับข้างทางแต่ว่ามีรอยตีเยอะเหลือเกินครับ ก็อย่างว่าครับหมายมหาชน จังหวะใครดี ก็ไปนะครับลองดูครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว โดนไม่ยังปิวขึ้นมาเลยครับ ทางไหนครับ บอกแล้วครับ <laughs> จังหวะใครดีครับก็ไปนะครับหมายข้างทางแบบนี้นะครับผมดูนะครับรอยตีบานเลย <laughs> ทีแรกผมก็ขับรถนะครับขับรถเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับหาดูหมายน้ำท่วมนะครับยังไม่เจอเลยครับนะครับพอเจอหมายข้างทางแบบลอกใหม่แบบนี้ครับ แต่ว่าน่าจะลอกได้ประมาณ2 อาทิตย์ได้แล้วมั้งครับเนี่ยดูดิ <laughs> ได้ผลดีเลยครับผมกบยางเป็นหนึ่งนะครับกับหมายมหาชนแบบนี้นะครับหมายข้างทางนะครับผม รอยตีเยอะๆแบบนี้เราลองตีดูได้ครับผม ลองดูจังหวะใครจังหวะมันครับโอเค ใส่ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับเหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับผมหมายข้างทางแบบนี้ได้ผลดีเลย ได้2 แต้มแล้วครับโอเคครับลุยกันต่อ โอ้ยน้ำแดงแท้ ไม้นา โอ้ทันพัน นะอัน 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 โดนหมายเดียวมาแล้วกำลังจะพูดว่านานี้น่ามีตัว ใสดีเลยครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผมโอ้โหกว่าจะขับรถมาเจอนะครับแต่ละหมายนานะครับก็คือยังท่วมไม่สุดนะครับ ท่วมอยู่บางที่เอานะลงก็โดนกัน เอา ว่ะเจอหน้าเด็ดแล้วทีนี้ ครับผมเนี่ยครับ ก็ ใส่ดีเลยนะครับผมกัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ เหยื่อจากใครจำไปนะเป็นหนึ่งครับผมโอเคแล้วลุยกันต่อครับไป โอ้โห ปลาช่อนนะครับดูดิ เอาอยู่นะลุง
เดี๋ยวหาถุงก่อน
ตรงนี้เป็นคลองใหญ่นะครับ โอ้ พอน้ำลง ปลาช่อนก็ <laughs> ไปไหนไม่ได้ครับ เอาอยู่ดิ โอ้เอาจัด จัดไปพอได้ปนนะ
ปนเนาะ
จับได้ปะเนาะ จับได้จับได้จับได้เยอะเลยเนี่ย จับได้ จับได้จับได้เยอะเลยเนี่ยโอ้ใส่ดีตัวนี้ เรียบร้อย <laughs> กินง่ายไหม ครับผม คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างหาหมายยากเลยนะครับ น้ำก็เริ่มลดหมดแล้วนะครับ คือแบบท่วมยังไม่ท่วมเต็มที่นะครับผมคือท่วมแค่แบบ ตรงไหนที่ติดคลองแค่นั้นนะครับ ผมก็ขับรถเลาะไปเรื่อยนะครับตีตามข้างทางไปเรื่อยนะครับที่ ไอจังหวัดนครนายกนะครับผมเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม ได้ไม่กี่แต้มครับวันนี้ผลประกอบการไม่ดีเท่าไหร่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ